ค่ะ ซึ่งการติดตามการดำเนินงานนโยบายรัฐบาลนะคะ กิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดสงขลาค่ะ มาดูในบรรยากาศที่จังหวัดนราธิวาสกันก่อนนะคะ ที่หอประชุมอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสค่ะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ลงพื้นที่เยี่ยมและก็ติดตามตลาดแก้หนี้อำเภอแว้ง เพื่อติดตามพบปะลูกหนี้เจ้าหนี้นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอำเภอแว้ง ทั้งนี้ทางธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็ได้ร่วมกันออกบูธให้ความช่วยเหลือ พร้อมไกล่เกลี่ยระหว่างลูกหนี้เจ้าหนี้ที่ได้ลงทะเบียนแล้วค่ะ เพื่อเข้าสู่ระบบและก็กระบวนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างถูกต้องและเป็นธรรม โดยที่อำเภอแว้งนะคะ ก็มีผู้ที่มาลงทะเบียนหนี้นอกระบบตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม เมื่อปีที่แล้วปี 2566 และเป็นลูกหนี้ทั้งหมด 58 ราย เจ้าหนี้ 22 ราย จำนวนมูลหนี้นะคะ รวมทั้งสิ้น 3,302,500 บาทค่ะ แก้ไขปัญหาให้กับลูกหนี้ไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น 44 ราย คิดเป็นจำนวน 93.84% ค่ะ ซึ่งตลาดนัดแก้หนี้นี้นะคะ ก็จะมีขึ้นสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ทั้งนี้ปลัดผู้ดูแลตำบลก็ได้ลงพื้นที่ไกล่เกลี่ยนะคะ จนทำให้อำเภอแว้งดำเนินการเกือบ 100% ขานรับนโยบายรัฐบาลที่เป็นสื่อกลางในการไกล่เกลี่ยนั่นเองค่ะ